กองวิศวกรรมและวางแผน ฝ่ายวิศวกรรมและบริการ สำนักงานตั้งอยู่ชั้นที่ หก อาคาร เอ สำนักงาน กฟฉ. หนึ่ง มีจำนวนพนักงานในสังกัดจำนวน สามสิบเอ็ด คน หน้าที่งานหลักหรือ Key Responsibilities จำนวน เจ็ด ข้อดังนี้ หนึ่ง งานวิเคราะห์ วางแผนระบบไฟฟ้าและการปรับปรุงระบบไฟฟ้า สอง สำรวจ ออกแบบ ประมาณการสถานีไฟฟ้าชั่วคราว สายส่ง และระบบจำหน่าย สาม จัดการงานซื้อขายไฟฟ้าระหว่างประเทศ และการเชื่อมโยงระบบของผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก เอส พี พี ขนาดเล็กมาก วี เอส พี พี สี่ งานจัดทำ ปรับปรุงแผนที่ระบบไฟฟ้า ข้อมูลสารสนเทศระบบไฟฟ้า และพัฒนาแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้อง ห้า การจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและอนุรักษ์พลังงาน หก งานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในที่ทำงาน เจ็ด ควบคุม ดูแลมาตรฐานงานก่อสร้างระบบไฟฟ้า การทดสอบอุปกรณ์ไฟฟ้า และวิเคราะห์แก้ไขปัญหาด้านวิศวกรรม แผนผังการบริหารงาน ผู้อำนวยการกอง นายเกษม อัจฉริยาการุณ รองผู้อำนวยการกอง นายธานินทร์ ชมภูโคตร และนายชุมพล อัครพงศ์ แผนกในสังกัดจำนวน หก แผนก มีผู้บริหารดังนี้ หนึ่ง นายปฏิภาณ สุดทำนอง หัวหน้าแผนกวางแผนระบบไฟฟ้า สอง นายวิรพันธ์ สมศรีมี หัวหน้าแผนกปรับปรุงระบบไฟฟ้า สาม นายอาคม ชาวเวียง หัวหน้าแผนกส่งเสริมพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน สี่ นายณัฐพงษ์ เป้งคำภา หัวหน้าแผนกความปลอดภัยและอาชีวอนามัย ห้า นายอนุรักษ์ นาแซง หัวหน้าแผนกมาตรฐานและทดสอบอุปกรณ์ไฟฟ้า หก นางสาวอาริวรรณ ขจรเดช ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกแผนที่ระบบไฟฟ้า กองวิศวกรรมและวางแผน มีความมุ่งมั่น ตั้งใจดำเนินการตามภาระหน้าที่และนโยบายของผู้บริหารหน่วยงานอย่างเต็มความสามารถเพื่อสร้างผลงานให้เกิดเอาท์คัมให้สูงสุดต่อหน่วยงาน ดำเนินงานภายใต้ค่านิยม ทันโลก บริการดี มีคุณธรรมและ Trusted ขององค์กร